สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านด้วยนะ กลับมาพบกับอาจารย์แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคย ในรอบนี้ก็จะเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตาระหว่างวันที่ สิบหก จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน ของชาวลัคนาราศีกันย์ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน จนถึงวันที่ สิบหก ตุลาคม แต่ถ้าหากท่านผูกดวง วางลัคนาตามระบบโหราศาสตร์ไทย แล้วได้ลัคนาสถิตราศีกันย์ คำพยากรณ์ที่อาจารย์จะให้ไว้นี้ จะตรงจุดตรงดวงท่านมากที่สุดด้วย ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะ ดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่าน ได้โคจรอยู่ในภพสุภะ โดยจะอยู่ภพนี้ตั้งแต่วันที่ สิบหก จนถึงวันที่ สิบแปด มิถุนายน ภพสุภะเป็นภพที่ดีนะคะ ส่งเสริมให้ชาวลัคนาราศีกันย์จะได้รับความช่วยเหลือเกื้อกูลส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่ ระยะนี้ท่านเองจะมีเป้าหมายที่อยากจะทำ และท่านก็ไม่รอช้าด้วย คิดไวทำไว วางแผนมาค่อนข้างดี และจะดีเด่นมากกับท่านที่ทำธุรกิจต่างชาติ นำเข้าส่งออกเจ้าของกิจการ อาชีพที่มีตำแหน่งข้าราชการ บางท่านก็มีเกณฑ์เดินทางไกล อาจได้ไปงานบุญ งานกุศล งานมงคลต่างๆ และระยะนี้นะคะ ผลบุญหนุนนำ ทำดีได้ดีแน่นอน ผลงานเป็นที่ประจักษ์ การที่ดาวประจำตัวของท่าน โคจรร่วมกับดาวพระมฤตยูคือภัยอาเพศ ในด้านดีคือท่านจะมีความคิด มีไอเดียไม่เหมือนใคร ท่านจะมีอิสระในความคิด มีความคิดสร้างสรรค์ ไอเดียบรรเจิด แต่ในบางมุมท่านเองอาจจะหงุดหงิดง่าย ในวันที่ สิบแปด มิถุนายน ดาวพระพุธคือดาวประจำตัวของท่าน จะโคจรเข้าพบกัมมะ ทรงอำนาจด้วยตำแหน่งกระเสตาธิบดี คือความมั่นคง โดยโคจรร่วมกับดาวพระอาทิตย์ที่โคจรได้ราชาโชค และดาวคู่นี้เป็นดาวคู่วิชาการด้วย ดีเด่นหลายเด้งแบบนี้ ทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์จะมุ่งมั่นลงมือ ลุยกับสิ่งที่คิดสิ่งที่ทำได้ค่อนข้างดี มีความรับผิดชอบที่ดีในหน้าที่การงาน ในสิ่งที่ท่านทำเรียกว่าชาวลัคนาราศีกันย์ช่วงนี้นะคะ ท่านจะเป็นตัวของตัวเองมากยิ่งขึ้น รู้จักใช้ไหวพริบพลิกแพลงปฏิภาณ เข้าจัดการกับทุกเรื่องได้เป็นอย่างดี และมีความสำเร็จด้วย และท่านจะมีความคิดมากกว่าหนึ่งอย่าง อยากทำนู่นอยากทำนี่ และจะไม่ค่อยอยู่นิ่งนะคะ อาจชีพจรลงเท้า เดินทางบ่อยได้ไปเจอพบปะสังคมเพื่อนฝูงแวดวงในวงงานของท่าน ในอีกด้านบางท่านก็อาจอยู่ในช่วงของการปรับปรุงต่อเติมซ่อมแซมบ้านที่อยู่ที่ทำงานยวดยานพาหนะดาวพระอังคารที่โคจรได้ตำแหน่งนิจร่วมกับดาวคู่มิตรใหญ่คือดาวพระศุกร์ที่โคจรได้ตำแหน่งราชาโชคในภพลาภะทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์จะไม่ขาดคนให้การเกื้อกูลท่านจะได้กัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาช่วยเหลือท่านและช่วงนี้นะคะไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็มีคนหยิบยื่นโอกาสชี้ช่องทางดีๆกับท่านเสมอด้วยเป็นที่ปรึกษาที่ดีกับท่านได้นะคะเรียกว่าชีวิตไม่ขาดตัวช่วยในด้านการเงินในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ดาวการเงินของชาวลัคนาราศีกันย์คือดาวพระศุกร์ได้โคจรอยู่ในภพลาภะได้ตำแหน่งราชาโชคร่วมกับดาวพระอังคารคู่มิตรด้วยทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์นั้นเป็นราศีที่ท่านเองจะมีโอกาสหาเงินได้มากเป็นช่วงที่นำขึ้นรีบตักหาเงินได้ง่ายหมุนเงินได้คล่องด้วยจะไปติดต่อธุรกรรมทางด้านการเงินหรือไปขอความช่วยเหลือเรื่องการเงินก็จะได้รับการอนุมัติกลับมาด้วยและท่านเองก็มีเกณฑ์มีโชคมีลาภผู้ใหญ่ก็ให้เงินมาลงทุนบางท่านก็ได้เงินประกันเงินตกเบิกเงินค้างจ่ายด้วยนะคะมีโชคจากเรื่องของเก่าที่ดินมรดกท่านที่มีรายได้ประจำนะคะเรื่องเงินยังคงอยู่ในเกณฑ์ที่ดีส่วนท่านที่มีอาชีพอิสระอาชีพการค้าการขายอาชีพทำยอดเนี่ยท่านต้องเหนื่อยหน่อยนะต้องลงทุนลงแรงมากนิดนึงกว่าจะได้มาโดยรายได้ที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะมักจะมาจากการติดต่อพูดคุยเจรจาการเดินทางการให้บริการอาชีพนำเข้าส่งออกธุรกิจกับคนต่างชาติหรือต้องคอยประสานงานคอยแก้ไขปัญหาหรืออยู่เบื้องหลังก็ได้เหล่านี้รายได้ยังคงดีไม่ค่อยเหนื่อยมากสิ่งที่อาจารย์อยากจะแนะนำคือระยะนี้นะคะชาวลัคนาราศีกันย์ต้องระวังเรื่องภาระหนี้สินโดยเฉพาะลูกหนี้เจ้าหนี้อาจมาสร้างความเดือดร้อนกับท่านได้ท่านใดนะคะที่ทำเกี่ยวกับหนี้สินเนี่ยอาจจะอึดอัดใจบ้างยิ่งท่านใดนะเป็นเจ้าหนี้ก็ระวังลูกหนี้เนี่ยจะหนีหน้าหายไปเลยก็มีและถ้ามีปัญหาในช่วงนี้จะเหลือหลังมากแก้ไม่ตกทำให้ท่านเครียดด้วยทางด้านรายจ่ายในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ก็อาจมีค่าใช้จ่ายไปกับบุตรหลานบริวารและคนในครอบครัวรวมทั้งที่อยู่ที่ทางทำมาหากินของท่านยวดยานพาหนะและภาระหนี้สินผูกพันหรือเรื่องสุขภาพเกิดขึ้นในด้านการงานในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้สภาวะทางด้านการงานของชาวลัคนาราศีกันย์จะมีความโดดเด่นก้าวหน้า และมั่นคงเป็นอย่างดี ท่านใดที่ว่างงาน นับว่าเป็นโอกาสทองที่ท่านจะต้องรีบสมัครงานได้เลย อย่ารอช้า งานที่ให้ผลดีกับชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงนี้อาจารย์ก็ได้พูดไปแล้วนะคะ ระยะนี้ชาวลัคนาราศีกันย์อาจต้องรับผิดชอบงานหลายอย่าง ท่านจะจัดการได้เป็นอย่างดีด้วย เรียกว่าอยู่ที่ไหนก็ได้คนช่วยเหลือได้มิตรรอบข้างเกื้อกูล ได้ผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริมท่านดีด้วย อาจมีการปรับปรุงรูปแบบการทำงาน ปรับปรุงระบบงานเกิดขึ้น ช่วงนี้ท่านเองอาจชีพจรลงเท้า เดินทางบ่อย อันนี้ดีนะ แต่สำหรับท่านที่ทำงานมีหุ้นส่วนเนี่ยอาจเกิดปัญหาเกิดขึ้น หรือเจ้าของกิจการระยะนี้ท่านต้องทำหน้าที่ด้วยตัวท่านเอง มากกว่าไปพึ่งพาบริวารของท่าน ทางด้านความรักนะคะ คนโสด ความรักที่เข้ามาในช่วงนี้จะเป็นลักษณะคนต่างถิ่นแดนไกลหรือคนต่างชาติ หรือคนที่ผ่านการมีครอบครัวมาแล้วด้วย คนที่มีคู่ครองแล้วนะคะ ทั้งคุณและคู่ครอง ต่างคนต่างมุ่งมั่นกับภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบได้ค่อนข้างดี ระยะนี้นะคะ คู่ครองคนรักของท่าน มีเกณฑ์เจ็บป่วยได้ง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยควรใส่ใจกับสุขภาพของคู่ครองด้วยนะ และอาจารย์ก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการเผยความลับนะคะ ในการเสริมดวงไหว้พระไหว้เทพ ตามวันที่ท่านเกิดและที่มากไปกว่านั้นคือช่วงอายุของท่านด้วย สามารถใช้ได้ตลอดชีวิตของท่านเลย และการรับมือกับดาวพระราหูที่โคจรอยู่ในมุมมรณะของดวงชะตาของท่าน และจะอยู่แบบนี้ไปจนถึงกลางเดือนตุลาปีหกหกนี้ หากชาวลัคนาราศีกันย์ท่านใด อยากจะไปรับชมรับฟัง ท่านก็สามารถรับชมรับฟังได้ทางลิงก์ที่อาจารย์ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ส่วนท่านไหนที่อยากจะมารับการพยากรณ์เป็นรายส่วนตัวกับอาจารย์ก็สามารถติดต่ออาจารย์มาทางลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลย และอาจารย์ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะ ก็ขอให้อยู่เป็นครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ต่อไปนะคะ หากอาจารย์ผิดพลาดพลั้งประการใดไป ก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะ สวัสดีค่ะ